สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ตุ๋มนะคะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องสุขภาพของตัวเองนี่เลยค่ะ สุขภาพของตัวเองตอนนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าค่ะ ข้อเข่าที่มีอาการ ปวดบวมนิดหน่อยเวลาเดินเยอะๆ เพราะด้วยความที่อายุเยอะแล้วด้วยด้วย กระดูกมันก็จะเริ่มเสื่อมโดยปกติของคนอายุที่มันมากขึ้นอยู่แล้วค่ะทีนี้ว่า พอมันมีปัญหาเรื่องกระดูกตรงเนี้ยเราก็หายามากินเพื่อบำรุงรักษากระดูกแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์เราเรากินมาก็ หลายเดือนแล้วค่ะแต่ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งน้องคนหนึ่งแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้นะคะ เดียค่ะอันนี้พี่กิน มาแค่กล่องเดียวค่ะ กล่องเดียวเลยมันได้รู้สึกได้ว่าเหมือนกับสิ่งที่เราเคยปวดตามข้อตามเข่าที่เราเคยเดินและปวดที่มันเสื่อม รู้สึกดีขึ้น เราอย่ารอให้มันเป็นเหมือนที่พี่เป็นนะคะคือเรา เอ่อรักษาดูแลได้เลยกับเดียเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ากระดูกเราแข็งแรงขึ้นสุขภาพเราก็ดีขึ้นจะทำอะไรก็คล่องตัวขึ้นนะคะเพื่อนๆคนไหนก็สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ